ว่าด้วยเรื่องราวความเชื่อกับมนุษย์ที่มีต่อศาสตร์ของตัวเลข ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล เนื่องจากในสมัยก่อนนั้น ความเจริญทางด้านวิชาการยังมีไม่มาก ทำให้มนุษย์ยึดถือและศรัทธาในสิ่งต่างๆ จากการสังเกตและจินตนาการ ซึ่งพิสูจน์ได้บ้างไม่ได้บ้าง จึงทำให้เกิดความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ตัวเลขก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ ที่บ้างก็ว่าเป็นความเชื่อที่มีเหตุผลตามหลักคณิตศาสตร์ บ้างก็ว่าเป็นความเชื่อตามหลักโหราศาสตร์ ที่มนุษย์ใช้ในการดูฤกษ์ยาม ตามการโคจรของดวงดาวต่างๆ แต่ไม่ว่าความเชื่อเหล่านี้จะพิสูจน์ได้หรือไม่ได้ มนุษย์เราก็ยังคงให้ความสำคัญและเชื่อในเรื่องของตัวเลข จนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งเราจะพาทุกท่านไปดูความหมายและการทำนายในศาสตร์ความเชื่อของด้านตัวเลขดังนี้
หมายเลข 66 พลังแห่งอารมณ์และความรู้สึก 66 รวมกันได้ 12 ซึ่งเป็นกำลังของดาวพระราหู เลข 66 เป็นคนที่รักอะไรก็รักอย่างลุ่มหลง เป็นคนที่หลงมัวเมาได้ง่าย เพราะไม่ค่อยพิจารณาไตร่ตรองอะไรให้รอบคอบ รักอะไรก็มักจะทุ่มเทลงไปทั้งตัว เป็นคนที่เมาแต่โลกี ถือเป็นเลขอันตราย ต้องระมัดระวังให้มาก เพราะใต้อิทธิพลของเลขนี้ จะทำให้พัวพันกับสิ่งยั่วเย้าอารมณ์ทั้งปวง หมายเลข 67 พลังแห่งความผิดหวังทุกเศร้า เป็นเลขความผิดหวังทุกเศร้า เพราะดาวเสาร์7รวมกันได้ 13 เป็นเลขไม่ดีอีก มองดูเป็นเลขครึ่งครึ่งกลางๆ จะดีก็ไม่ใช่ จะร้ายก็ไม่เชิง เพราะมีทั้งดาวโภคทรัพย์ และดาวแห่งทุกข์และอุปสรรคมารวมกัน แต่ชีวิตมักพบอุปสรรคมากมาย จะผิดหวังในความรัก ครอบครัวจะแตกร้าว บ้านแตกสาแหรกขาด เป็นเลขที่แสดงออกถึงความขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง จะทำให้ตกต่ำในบั้นปลายของชีวิต ระวังอุบัติเหตุไว้ด้วย หมายเลข 68 พลังแห่งอบายมุข หลงตัวเอง คลั่งอะไรไม่มีเหตุผล เป็นเลขมัวเมาอีกเลขหนึ่ง โดยเฉพาะมัวเมาในอุดมคติ หลงไหลกับอบายมุข เป็นเลขที่แสดงถึงหลักการ มีศรัทธาและจริตอันลุ่มหลง บ้าคลั่งในศาสนา หลงตัวเอง หลงในสังคม มักชอบทำตัวให้เด่น ชีวิตจะประสบความสำเร็จยาก เพราะมีพลังความมัวเมาแฝงอยู่ การทำการสิ่งใดให้สำเร็จนั้น ต้องอาศัยแรงกายของตัวเองล้วนๆ ไม่มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือใดๆ ความรักเป็นไปแบบหลงมากกว่ารัก หมายเลข 69 พลังความอ่อนไหว เป็นเลขดีปานกลาง เป็นคนช่างอ่อนไหว ช่างฝัน มองโลกในแง่ดี ระวังการถูกชักจูงได้ง่าย แต่ก็จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่ ทำให้ชีวิตไม่ลำบากมากนัก แต่ก็ไม่สำเร็จแบบพลุแตกเสียทีเดียว เป็นพลังทางกลางๆ อยู่ที่ตัวคุณในการดำเนินชีวิตมากกว่า ว่าต้องใจแข็งขนาดไหน หมายเลข 70 พลังแห่งเคราะห์กรรม เป็นเลขแห่งความทุกข์โศกอย่างแท้จริง ไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ และยังมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น และมีกรรมเก่าที่ให้ผลรุนแรง บ่งบอกถึงความอำมหิต โรคประสาท อำนาจเร้นลับ อำนาจมืด โรคร้ายแรง การอัตวินิบาตกรรม การถูกคุมขัง ถูกปล้น และภัยธรรมชาติอย่างร้ายแรง มักถูกปล่อยเกาะไว้อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครช่วยเหลือ